บุนเดสลีกาลงมาเตะเป็นนัดที่ สามสิบสอง ของฤดูกาล สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ กันอย่างต่อเนื่องในนัดกลางสัปดาห์วันที่ สิบหก สิบเจ็ด มิถุนายน หกสาม นี้นะครับ เราจะไปดูโปรแกรมของทุกคู่ พร้อมโปรแกรมถ่ายทอดสดไปติดตามพร้อมๆกันเลยครับ ณ ทรรศบอล ทีวี โปรแกรมบุนเดสลีกานัดที่ สามสิบสอง จะเริ่มในวันอังคารที่ สิบหก มิถุนายน โดยคู่แรกจะคิกออฟในเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที หรือ ห้าทุ่มครึ่ง จะเป็นมินเช่นกำบักพบกับโวบวก โดยคู่นี้ถ่ายทอดสดผ่านทางช่อง พี พี ที วี เอช ดี สามสิบหก และ Fox Sport ถัดมาจะเป็นคู่ที่ลงสนามในเวลาตีหนึ่งครึ่งจะมีทั้งหมด สาม คู่นะครับ คู่แรก แวร์เดอร์เบรเมน ทีมในกลุ่มหนีตกชั้น จะเปิดบ้านพบกับจ่าฝูงบาเยิร์นมิวนิก โดยคู่นี้ถ่ายทอดสดผ่านทางช่อง Fox Sport ถัดมาไฟบวกจะพบกับแฮร์ธ่าเบอร์ลิน รับชมได้ผ่านทางช่อง Fox Sport สอง และคู่สุดท้ายของค่ำคืนวันอังคารนะครับ ยูเนียนเบอร์ลิน จะเปิดบ้านพบกับพาเดอร์บอร์น โดยคู่นี้ถ่ายทอดสดผ่านทางช่อง Fox Sport สาม จากโปรแกรมวันอังคารมาต่อกันที่โปรแกรมวันพุธที่ สิบเจ็ด มิถุนายนกันต่อครับ คู่แรกจะเริ่มลงสนามในเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที หรือ ห้าทุ่มครึ่ง จะเป็นไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตพบกับชาลแก้ศูนย์สี่ โดยคู่นี้รับชมผ่านทางช่อง พี พี ที วี เอช ดี สามสิบหก และ Fox Sport ถ่ายทอดสด ถัดมาจะเป็นคู่ที่ลงสนามในเวลาตีหนึ่งครึ่ง จะเป็นดอร์ทมุนด์พบกับไมล์ศูนย์ห้า ถ่ายทอดสดผ่านทางช่อง Fox Sport ถัดมาจะเป็นอาร์เบไลซิกพบกับ Fortuna Düsseldorf รับชมผ่านทางช่อง Fox Sport สอง และเวอร์คูเซนจะพบกับโคโลน โดยคู่นี้รับชมได้ผ่านทางช่อง Fox Sport สาม และคู่สุดท้าย เอาส์บวกจะพบกับ ฮอฟเฟนไฮม์ ทั้งหมดนี้ก็เป็นโปรแกรมฟุตบอลบุนเดสลีกานัดที่ สามสิบสอง ของฤดูกาลที่ลงเตะเป็นนัดกลางสัปดาห์ เราก็จะติดตามผลการแข่งขันของทุกคู่ แล้วนำมาแจ้งให้เพื่อนๆทราบในคลิปถัดๆไป เพื่อนๆก็สามารถติดตามได้ที่ช่องของเราเช่นเคยนะครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะครับ ลากันไปก่อน แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ